เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ประเด็นที่น่าสนใจก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีซึ่งก่อนเกมนี้ครับถือว่ามีอะไรให้น่าติดตามตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มเยอะเลยทีเดียวไล่มาตั้งแต่ประเด็นจากฝั่งเชลซีก่อนเลยนะครับที่ทางเอนโซมาเรสกากุนซือของทีมสิงห์บลูนะยืนยันว่าเขาจะส่งอเลฮันโดรกานาโชลงเล่นเป็นตัวจริงเจอทีมเก่าอย่างทัพปีศาจแดงเราทันทีเพราะว่าเรื่องความฟิตถึงแล้วซึ่งจุดนี้ผมว่ามาเรสกาตั้งใจจะเอาลงแต่แรกแล้วล่ะแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นครับนั่นคือปฏิกิริยาของแฟนบอลในสนามมากกว่าว่าจะมียังไงต่อการนาโชบ้างเพราะว่าตอนก่อนจะย้ายต้องบอกว่าทำได้แสบสันมากๆครับซึ่งเรื่องนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็รับทราบดีว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลยได้ออกมาเตือนแฟนบอลไปแล้วนะครับว่าห้ามทุกคนตะโกนคำเหยียดหยามคำด่าทออะไรต่างๆถึงนักเตะเชลซีซึ่งเอาจริงแล้วคงโฟกัสไปที่การนาโชเป็นหลักแหละครับโดยสโมสรย้ำว่าหากใครฝ่าฝืนแล้วจับได้ก็จะมีบทลงโทษที่ร้ายแรงรวมถึงการถูกไล่ออกจากสนามโอลด์ทราฟฟอร์ดทันทีและก็แบนห้ามเข้าสนามอีกและก็อาจถึงขั้นถูกดำเนินคดีทางอาญาด้วย อีกประเด็นที่น่าสนใจครับคือในการแถลงข่าวก่อนเกมของรูเบนอาโมริมมันมีอยู่คำถามหนึ่งครับที่นักข่าวถามว่าเขาจะเปลี่ยนระบบการเล่นหรือไม่หากว่าสถานการณ์มันแย่ลงเรื่อยๆซึ่งตรงนี้ครับรูเบนอาโมริมก็ยอมรับว่าเขาจะเปลี่ยนระบบการเล่นเหมือนกันดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันดูครับว่าเจ้าตัวจะทำจริงจังหรือไม่แต่เอาจริงๆแล้วผมคิดว่าปัญหามันไม่ใช่ที่ระบบนะครับมันเป็นที่ตัวอาโมริมมากกว่าที่ทั้งแท็กติกแกนะมีน้อยไปหน่อยแก้เกมก็ไม่เก่งแต่ก็ดูกันไปครับเราในฐานะแฟนบอลคงจะไปตัดสินแทนบอร์ดคงไม่ได้ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบนอาโมริมก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงสนามเจอกับเชลซีในช่วงดึกคืนนี้เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับกับประเด็นของทางเบนจามินเชสโกที่ต้องลุ้นว่าจะได้ลงเล่นตัวจริงต่อเนื่องเลยหรือไม่หลังสองแนวรุกอย่างเมสันเมาส์และก็มาริอุสกุนยาต่างหายจากอาการบาดเจ็บและก็มีชื่ออยู่ในเกมนี้แล้วโดยกับประเด็นนี้ครับรูเบนอาโมริมได้ออกมาชี้แจงว่า สำหรับเบนจามินเชสโกเขากำลังปรับตัวเข้ากับสโมสรใหม่ในฐานะนักเตะอาชีพที่จริงจังและก็ใส่ใจรายละเอียดเขาอยากให้ทุกอย่างออกมาทันทีแต่เราเองก็ต้องหาจุดสมดุลเขาสามารถทำหน้าที่ได้เราสามารถคุยเรื่องแท็กติกกันได้แต่แค่ประตูเดียวก็สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้แล้วอย่างในปีก่อนเราเล่นได้ไม่ดีหรือว่าแทบสร้างโอกาสไม่ได้เลยแต่ปีนี้เราสร้างโอกาสได้แต่เราก็เสียประตูกันง่ายซึ่งเราสามารถหลีกเลี่ยงการเสียประตูแบบนี้ได้ดังนั้นมาลองทำงานหนักกันเรื่องนี้กันเถอะ จากนั้นครับรูเบนอาโมริมก็ถูกถามถึงปัญหาการสร้างเกมในแนวรุกและการที่เบนจามินเชสโกยังยิงประตูไม่ได้ดังนั้นเขากังวลหรือไม่ว่าตัวของเชสโกน่ะจะเจอปัญหาเหมือนกับราสมุสฮอยลุนโดยต่อเรื่องนี้ครับรูเบนอาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าย้อนกลับไปดูเกมกับอาร์เซนอลผมคิดว่าเราพลาดโอกาสไปเยอะมากนะ เกมกับเบอร์ลี่กับฟูลแลมก็เช่นกัน ในช่วงแรกๆเนี่ยเราพลาดโอกาสไปเยอะเหมือนกัน จากนั้นคุณก็บอกว่ามันไม่ใช่โอกาสสำคัญ ยกตัวอย่างจังหวะของอามัดนะที่เขาได้บอลระหว่างลาย และมันก็เป็นสถานการณ์ สี่ต่อสาม มันอาจจะไม่ได้ดูเป็นโอกาสสำคัญ แต่จริงๆแล้วระหว่างนั้นมันควรจะเป็นโอกาสสำคัญ ในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เบนจามินเชสโกดูเหมือนจะอยู่ตัวคนเดียวในกรอบเขตโทษ ซึ่งผมเห็นด้วย เขามักจะอยู่ตัวคนเดียวอยู่เสมอ ซึ่งเราไม่สามารถทำประตูได้แบบนั้นหรอก แต่ผมก็กล้ายืนยันว่าทีมของเราตอนนี้ต่างจากเมื่อปีก่อนค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ได้พูดถึงแรงกดดันที่เขาต้องพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเกมกับเชลซีให้ได้ รวมถึงการเก็บผลการแข่งขันหลังจากนี้ให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ครับ โดยต่อเรื่องนี้รูเบน อาโมริมได้ชี้แจงว่า นี่แหละฟุตบอล และนี่อาจจะเป็นสโมสรที่มีแรงกดดันมากที่สุดในโลก เราต้องการชัยชนะ คุณจะพูดอะไรก็ได้ แต่ถ้าว่าสิ่งสำคัญคือผลการแข่งขัน ผมเองเมื่อปีที่แล้วนะก็มีการวิจารณ์ทีมอย่างหนัก แต่ตอนนี้เรากำลังเล่นได้ดีขึ้น ทั้งเกมรุกและก็เกมรับ แต่คุณต้องดุดันมากกว่านี้ในกรอบเขตโทษ และก็ต้องมีความเฉียบคมมากขึ้น ถ้าเทียบกับปีก่อนเรามาไกลกว่าเดิมมากนะ แต่ความจริงก็คือเราต้องการชัยชนะ และการแพ้ต่ออาร์เซนอลกับแมนซิตี้ โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นซีซั่น หลังจากปีที่ผ่านมามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็ยิ่งกลายเป็นปัญหาใหญ่นั่นเอง มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของไบรอัน เอมเบอโมครับ กับการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ ซึ่งถึงแม้ว่าผลงานโดยรวมของทีมอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นัก แต่เขาก็ยืนยันว่ามีความสุขที่เลือกย้ายมายังทัพปีศาจแดงของเรา พร้อมกันนี้ครับ เขาก็ยอมรับว่าการทำงานร่วมกับรูเบน อาโมริมถือว่าเป็นไปด้วยดีครับ และเขาก็กำลังสนุกกับชีวิตกับการเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยไบรอัน เอมเบอโมนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อเรื่องราวดังกล่าวว่า แน่นอนว่าเพื่อนร่วมทีมมีบทบาทสำคัญ พวกเขาต้อนรับผมอย่างอบอุ่นตั้งแต่แรก การเปลี่ยนเมืองหรือว่าสโมสรต้องใช้เวลาอยู่เสมอ แต่ถ้าว่าทุกคนช่วยผมได้เยอะมาก เวลาไปไหนผมไม่ค่อยชอบเป็นจุดเด่นนัก แต่ผมเข้ากับผู้คนได้ดี ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะ ที่นี่คือสโมสรใหญ่ในทุกด้าน และผมเองก็มีความสุขมากจริงๆ ทั้งเพื่อนร่วมทีม สตาฟ และก็ทุกคนที่คาริงตันเป็นคนน่ารัก ซึ่งก็ทำให้ผมอยากจะทำงานที่นี่ทุกวัน มันสุดยอดจริงๆ การทำงานร่วมกับรูเบน อาโมริมก็ถือว่าดีมาก ผมพบว่าเขามีบางอย่างคล้ายกับโทมัสแฟรงค์ เขาพยายามทำให้การซ้อมสนุกอยู่เสมอ และผมก็คิดว่านั่นสำคัญจริงๆ เพราะว่าการสนุกกับการเล่นฟุตบอลทำให้ชีวิตนั้นสดใสมากขึ้น ผู้จัดการทีมใหม่ก็เป็นความท้าทายใหม่สำหรับผม การซ้อมก็เข้มข้นขึ้นมาก เราต้องวิ่งเยอะ ออกแรงเยอะ ซึ่งช่วยให้เราเตรียมพร้อมในสนามได้ ผมชอบนะ การได้ย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือสิ่งที่ดีสุดอย่างหนึ่งที่ผมสามารถจะจินตนาการได้ การได้เป็นตัวแทนประเทศของผมในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นี่คือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตลอดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่นิยมมากในแคเมรูน ทุกครั้งที่ผมกลับไปก็จะเห็นเสื้อแข่งของยูไนเต็ดอยู่เสมอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะมีแฟนบอลอยู่ทั่วโลก และมันก็เป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อที่ได้กลับไปที่นั่นในฐานะนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเจสันวิคอกซ์ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรนะครับ ต่อการจะสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กลับมาเป็นสโมสรแห่งถ้วยแชมป์อีกครั้งโดยที่วิคอกซ์นะก็ยอมรับว่าเรื่องนี้มันต้องใช้เวลาครับ แต่มันก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป เนื่องจากว่าฟุตบอลยุคนี้มันมีกฎเข้ามาควบคุมเยอะแยะ โดยเฉพาะกับกฎการเงินที่จะเนรมิตทีมให้ได้ดั่งใจภายใน หนึ่ง สอง หรือว่า สาม ปีคงไม่ได้ครับ หรือต่อเรื่องนี้เจสันวิคอกซ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าสโมสรแห่งนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน มันเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้อยู่ที่นี่ สิ่งที่ผมหวังก็คือเราจะมีโอกาสพลิกสถานการณ์กลับมาได้ ผมมั่นใจว่าการกลับไปอยู่ในจุดสูงสุดมันเป็นเรื่องของเวลาว่าเมื่อไหร่ไม่ใช่ว่าหรือไม่ แน่นอนว่ามันต้องใช้เวลาและมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้ด้วย โดยเฉพาะเมื่อมีข้อจำกัดด้านกฎระเบียบ และก็กฎการเงิน ทีมจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง แต่เราก็ได้เสริมนักเตะที่ดีเข้ามาหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้ และบางครั้งการปล่อยนักเตะออกไปมันก็มีความสำคัญมากพอๆกับการดึงนักเตะใหม่เข้ามาด้วย มันเป็นความท้าทายจริงๆ ผมไม่ปฏิเสธ แต่ผมก็คิดว่าสถานการณ์ของสโมสรตอนนี้ก็ดีกว่าเมื่อก่อนหลายเท่านะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สโมสรแทบไม่มีเอกลักษณ์ทางฟุตบอลเลย พวกเราทำงานหนักเบื้องหลัง สโมสรจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งโครงสร้างทั้งหมดต้องปรับใหม่ แน่นอนว่ามันน่าเสียใจที่บางคนต้องเสียงาน แต่ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และตอนนี้เราก็มีรากฐานที่มั่นคงสำหรับการจะสร้างทีมใหม่ขึ้นมาแล้ว มาปิดท้ายกันที่รายงานจากทางสื่อสเปนอย่างมาก้านะครับ ต่อความเชื่อมโยงระหว่างอาดากูเลอร์แนวรุกจากเรอัลมาดริดวัย ยี่สิบ ปี โดยสื่อสเปนเจ้านี้ครับได้อ้างแหล่งข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางตัวอาดากูเลอร์ไว้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด ที่จะเป็นตัวแทนระยะยาวของบรูโน่ ฟ r นันเดส หากว่ากัปตันทีมวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้ครับ ตัดสินใจย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า และถึงแม้ว่าสโมสรจะยอมรับว่าเป็นเรื่องยากไม่น้อยที่จะคว้าตัวแนวรุกทีมชาติตุรกีรายนี้เข้ามาร่วมทีมก็ตามครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ